สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาดูกันนะคะว่าแฟนเราทำอะไรให้เรากิน ที่รักเธอทำอะไรให้เขากินอะ
ทำหมักไก่ หมักไก่แล้วก็ย่าง
ตอนนี้หมักไก่เหรอ มีอะไรบ้างเมนู
มีไก่ย่าง
ไก่ย่าง
แล้วก็ซุปมะเขือ
ไข่เจียวด้วยปะ เขาอยากกินไข่เจียวทอดใส่
ไข่เจียว ไข่เจียวชะอม
ไข่เจียวทอดชม
แล้วก็นึ่งข้าวเหนียว
เออนึ่งข้าวเหนียวของโปรด
ทำข้าวเหนียวยังไม่เสร็จเลย
และอันนู้นอะไรอะ
ล้างจาน
<laughs>
ล้างเร็วๆ
อันนี้อะไรเนี่ยครอบครัว ครอบครัวตอนเย็น
ล้างเร็วๆสะอาดด้วยนะ มาฮือข้าวเหนียวยังไม่นิ่ม
แล้วเธอจะนึ่งข้าวเหนียวตอนไหน ทำซุปมะเขือก่อนเหรอ
น่าจะทำ อุ้ยไม่ได้ ต้องนึ่งข้าวเหนียวก่อน ต้องกินร้อนๆ ซุปมะเขือต้องแบบร้อน
ต้องนึ่งข้าวเหนียวก่อนนะนึ่งย่างไก่ก่อน
ๆ ย่างไก่ก่อน
ทอดไข่เจียวให้เขาด้วยนะคะอยากกิน
ไข่เจียวชะอมเหรอ
ใช่เขาอยากกินไข่เจียวชม อร่อย ค้างเปิด
เร็วๆ
ดูนะคะทุกคน เด็กน้อยล้างชาม <laughs> เราไม่ถ่ายก็ได้ เออไม่ถ่ายก็ได้จะถ่ายคนสวยก็ได้ ครอบครัว อะไรนะ ครอบครัวหันษา ชามตกเอออะไรนะล้างชามยังไงชามชามตก
เฮ้ย
คือแบบว่าตกแบบไกลมาก
เอาน้ำยามาอีก นู่นเอาน้ำยาจุ่มมา
ตกแบบไกลมาก
จุ่มดิจุ่ม อ่ะ
มีคนมาช่วยงานบ้านนะคะ
จับดี
เธอ เธอคิดจะทำอะไรของเธอ มันตั้งไม่ได้เธอก็พยายามจะตั้งเนาะเธอ บอกว่าให้เอาออกเนี่ย
ๆ มันจะออกได้ไง มันติดเตาแล้ว มันติดไฟแล้ว ต้องรอ
นั่นเธอก็รอก่อนสิ เธอจะไปพยายามตั้งมันจะไปตั้งได้ยังไง ดูดูคนดื้อนะทุกคน ดูคนดื้อ
ก็ตั้งแบบนั้นน่ะ
มันตั้งไม่ได้ มันจะเอียงไง ไหนไหนลองตั้งอ่ะตั้ง
เนี่ย แล้วก็เอาน้ำใส่
แล้วมึงเทน้ำไปมึงเทน้ำ เทน้ำไป
นี่ไง เดี๋ยวพอถ่านมัน
แล้วมันก็คว่ำไปทางนู้น
ไม่มันติดมากๆมันก็จะลงไปข้างล่างข้างล่างข้างล่างมันก็จะ
ใช่ไหม แล้วมันก็จะคว่ำไปเพราะเธอไปขยับ
ไม่คว่ำ คว่ำอะไรของมึง
เออคว่ำไปไงเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเพราะว่าหม้อมันอยู่ตรงนี้ไง
เอานี่ตั้งเอานี่ตั้ง นี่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 
อะไรเรียกทำไม
นี่นี่
รักพี่เอ็มไหม
รักสิ โอ๊ยหาทำไม่เอาอ้วนเอาออกมา มันใช่
อุ้ยอันนี้มันร้อนเร็วนะ
เธอก็เอากระทะตั้งแทนสิ เออ กระทะมันร้อนเร็วเธอก็เอากระทะตั้งสิกระทะมันตั้งได้
ไม่เอา
แล้วมาวางอะไรตรงนี้ไปวางนู่น
โยโย
ดูคนล้างจาน โอ้ยน่ากินจุงเบ
เห็นรอยเท้าบนพื้นก็รู้ว่าแผนสำเร็จแล้ว
ย่างทีเดียว
เขาก็รีบตาม
ย
ย่างทีเดียวสีดำเลย
ไปทันที ทุกอย่างเรียบร้อยไหม
ไฟแดง
ฟังนะช่วยฉันเอาที่นอนออกมา
ไฟมันแรงเกิน
ฉันจะจัดที่นอนให้คุณ ฉันจะช่วยคุณถือที่นอน
เฮ้ยน่ากินมาก
โอเค โอเคไหมไปกันเถอะ คนจรจัดจึงย้ายที่นอนออกจากบ้าน ภรรยาจัดเตรียมที่นอนให้เขา สามีที่ตามออกมาก็เปิดไฟฉาย
ดู
รอยเท้าบนพื้นทำให้การเคลื่อนไหวของภรรยาเปิดเผยหมด เขาเจอห้องทำงานอย่างรวดเร็ว
อร่อยแน่นอน
สามีที่โกรธจัดพุ่งเข้าไปทันที
หมักด้วยมือ
มานี่ ไม่ไม่ไม่
พี่เอ็ม
ได้โปรดไม่ไม่ไม่กรุณาอย่าแต่ต้องเขา
พี่เอ็มไปเอาแตงกวามาเหรอ
ใช่ไปเก็บมา
อย่าแต่ต้องเขา
นี่แตงกวา
ฉันไม่ได้พูด
หอมมาก
จากสวนถือดิถือดิถือ
ไหนดูแตงกวา
แตงกวาจากสวน
ดูค่ะทุกคนแตงกวาจากสวนจ้าใหญ่กว่าคนอีกเอ้ย
ใหญ่กว่าแขน ดูดิ
ใหญ่กว่าแขนนายอีกอ่ะ
ใหญ่กว่าแขนอีก
นี่คุณเป็นใครกันแน่
เธอไก่ ใหญ่มากปลูกเองจ้าจากสวนนะคะทุกคน
ฉันเคยเห็นคุณมาก่อน ที่จริงแล้วสามีเคยอยู่ชั้นล่างของบริษัททำกระเป๋าสตางค์หาย
อุ้ยอยากกินไก่
ปลูกด้วยอะไรปลูกด้วยกระถาง
เป็นคนจรจัดคนนี้ที่เตือนเขา แต่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน
ปลูกด้วยถัง
คนจรจัดเพิ่งเก็บกระเป๋าสตางค์จากพื้น ชื่อที่คุ้นเคยปรากฏขึ้นต่อหน้า
โอ้ลูกใหญ่มากเลยพี่เอ็ม
ทำให้คนจรจัดไม่อยากเชื่อ สามียังเข้าใจผิดว่าคนจรจัดเป็นขโมย
โอ้
เฮ้ คนจรจัด คุณล้อเล่นหรือเปล่า
ใหญ่
ว้า
นี่คือการขโมย
ไหม
ใหญ่มาก
ไม่ไม่ไม่มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิด
อันนี้คือใหญ่ใหญ่
คุณเพิ่งทำตกไปและผมกำลังจะเตือน
ยังไม่ยังไม่สุกนะน่ะ
ลูกนั้นน่ะใหญ่สุดกว่าอันลูกนั้น
ตัวไหน
ใช่เลยผมเชื่ออย่างนั้นจริง
น่ะใหญ่กว่า ที่เธอกิน
อ๋อ
ๆคุณครับได้โปรด
วันนั้น
หนักมากเลยพี่เอ็ม
คุณครับขอถามหน่อยชื่อของคุณคือ แจ็คแม็กเดวี่ใช่ไหม
พันธุ์มันก็ไม่ได้ใหญ่นะแต่พอเอามาปลูกแล้วใหญ่มาก
แจ็ค มันเยี่ยมเลยคุณค้นกระเป๋าเงินของผมแล้ว
อ้าวเธอต้มมะเขือเสร็จแล้ว
อะไรมา โชคดีที่คุณไม่มีเวลาเสีย
สุกแล้ว
ดังนั้นผมจะถือว่าวันนี้เป็นวันโชคดี
เหลือย่างไก่เสร็จตามน้ำพริกแล้วก็
ไม่ครับไม่ครับเอ๊ะ ผมจะไม่ให้เงิน
ทอดไข่
หนึ่ง
อยู่ห่างๆจาก
หนึ่งข้าว
ไปซื้อเหล้าอีก
หนึ่งค่ะ
สวัสดีเจ
น่าเสียดาย คนจรจัดไม่ได้ยืนยันตัวตนที่แท้จริงของสามี
นึ่งข้าว
แต่ชื่อนั้นที่ฝังลึกในใจ
ข้าวยังไม่ ไปทำงานมายังไม่ได้แช่ข้าว
ทำให้เขาจำไปตลอดชีวิตตอนนี้สามียิ่งคิดก็ยิ่งโกรธ
เพิ่งจะแช่ข้าวเลยต้องรอ
ผมทนไม่ไหวแล้ว เดาว่าอะไรฉันจะส่งคุณให้ตำรวจ
ไหนดูซิว่าถ้าจะ
แช่ข้าวเหนียว
ไม่
สัก
แต่ก่อนอื่นกรุณาดูนี่
ไปที่มืดๆนะนา
กรุณาดู นั่นมันอะไรกันแน่ ฉันเอามาให้คุณมันเป็นของขวัญ
ย่างไก่เสร็จแล้วก็ทอดไข่ใช่ไหม
ใช่ทอด
แล้วก็ค่อยเอาข้าวเหนียวลง
ของขวัญคุณล้อเล่นหรือเปล่า
ทอดไข่เจียว
หนูไปวัดแตงกวา
ภรรยาของฉันนอกใจฉัน
อย่าไป
อย่าเห็นนะ
แต่ไปมีชู้กับคนไร้บ้าน
ที่มืดมืด
เห็นทอดไข่
กับคนไร้บ้าน สิ่งสุดท้ายที่ฉันต้องการจากคุณคือของขวัญ
กี่ลูก
เฮ้หยุดพูดไร้สาระได้แล้ว
กี่ลูกอะ
โทมัสไม่ใช่คนรักของฉัน
สี่ห้า
เอามาวางตรงนี้ไม่ไปทางนู้น
ภรรยาเห็นว่า
ห้าไหม
แล้วเสียบชาร์จโทรศัพท์ให้พี่เอ็มหรือยัง
ที่แท้เขาจะเลี้ยวซ้ายก่อนกลับบ้าน
ไหนโทรศัพท์พี่เอก
แล้วก็เสียบสายชาร์จมาม้าหรือยัง
อาจจะ ใกล้เข้ามา เห็นได้ชัดว่าตนเองกำลังจะเจอเรื่องไม่ดี
แต่ฉันมามา
เฮ้
ห้าลูกเนาะ
กรุณาอย่าแตะต้องฉัน
อ่ะ ห้าลูก
เอาเงินของฉันไป อย่าทำร้ายฉัน
ไข่ไหม
ฉันไม่ต้องการเงิน
ไก่ไหมไปพลิกไก่ไป
ที่รัก
แบ่งหน้าที่ไป
แล้วก็เสียบสายชาร์จมาม้า
ท้ายที่สุดเขาก็ไปหาอาถรรพ์การจัดการกับผู้อันธพาลเล็กๆแบบนี้ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับ
ไหนอะที่
ฉันจะขอบคุณคุณได้อย่างไร
นี่นี่นี่ พลิกไปพลิกมาไม่ให้มันไหม้
ฉันไม่สามารถตอบแทนความรักคุณได้
ให้มันสุกพร้อมกัน
เราเป็นครอบครัวเดียวกัน
นี่มามาโทรศัพท์มามาละ
อยู่นี่
เจ้าของในรูปฐานะ
พี่เอทำไม ทำไมมันใหญ่จังหนักด้วย
ก็ ใส่ปุ๋ยไง
ปุ๋ยดี
ใส่ปุ๋ย
หนักมากเลยอ่ะ
หนักไหม
หนัก
อร่อยไหมหวานกรอบ
อันนี้หนักสุดอันนี้หนักเบาๆอันนี้หนักสุดเลย
ก็ไม่สามารถยืนหยัด
มันยังโตไม่มันยังไม่โตน่ะ
ยังไม่โตเต็มที่
ใช่มันยังไม่โต
เพราะว่าวันนั้นใหญ่กว่านี้
ใช่
โอ้อันนี้หนักมากเลย
แต่เก็บมากินก่อนเขาทำกับข้าว
ไม่ ไม่ ในภารกิจทางศาสนา
พี่เอ็มอันนี้สูง อันนี้สูง
ยาวไม่ใช่สูงยาว
ยาว ยาว
ใช่
ฉันอยู่ที่นั่น
อ๋อซื้อเธอซื้อน่องกับ
พี่เอ็ม
น่องกับปีกบน
นี่หนักมากเลย
ฉันไม่รู้ว่า
ปีกบนกับปีกกลาง
ปีกบนกับปีกกลางปีกกลางปะ
ปีกบนกับปีกกลาง
อ๋อ
เขาเรียกกันอ่ะ
แต่เมื่อฉันเห็นชื่อของคุณในกระเป๋าสตางค์
อืมว้าว
วันนี้
อันเนี้ยตัวเนี้ยจะเป็นตัวกลางใช่ไหมล่ะเพราะมันจะอยู่ตรงก่อนที่จะเป็นปีกน้อยๆเขาเรียกว่าปีกกลาง
เขาเรียกว่า
แต่ฉันไม่รู้จะพูดอย่างไร
มื้อนี้ทำกับข้าว
แต่ไม่รู้จะเริ่มต้น
น่าจะน่าน่าจะข้าวเหนียวหมดกระติบนะ
<laughs>
เพราะมีแต่ของอร่อยเลย
สวัสดีค่ะ
เธอเยอะใช่ไหมเพราะว่าพี่หมอกินด้วย
ใช่แกชอบแกกินข้าวเหนียวนะถ้ามีแบบของญาติญาติ
วันนี้
ยินดีต้อนรับกลับบ้านครับพ่อ
โอ้ ไปกันดู
หืมเค็ม
พอบอกว่าซุปมะเขือแกบอกว่าซุปมะเขือเหรอ
อืม
ความรักที่ไม่สามารถหัก
ซุปมะเขือ
พี่แอมมันยาวแล้วมันก็สวยด้วย
อร่อย สวย
สวยมาก
นี่ค่ะทุกคนไข่เจียวน่ากินมากไข่เจียวชะอม อันนี้ไก่ย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีกับแกล้มเป็นแตงกวานะคะ ข้าวเหนียวกำลังนึ่งค่ะทุกคน นี่น่ากินมากเหลือซุปมะเขืออยู่จะผ่าให้ดูนะทุกคน สุกแล้วข้าวเหนียว หอมมาก
ใส่กระติบข้าว
นะกระติบข้าว
พอหรือเปล่า
น่าจะไม่พอ
โอ้
อุ้ยระวัง ร้อนนะร้อน
ไม่พอเนี่ยจะ
เหนียว ไม่มีข้าวสวยนะจ๊ะ นึ่งข้าวเหนียว ซุปมะเขือก็ต้องกินกับข้าวเหนียวสิ
อร่อย
ใช่
อร่อยมาก
แล้วก็แบ่งใส่ชามให้แก
ร้อนไหมอ่ะ
ร้อน ข้าวเหนียว
อู้
ร้อน
ตำมะเขือ นั่นมีอะไรบ้างอะ
กระเทียม
กระเทียม
กับพริก กระเทียมเผา กับพริก
ใส่แค่นี้เหรอ
อ๋อฮะใช่
ใส่แค่นี้ แล้วเมื่อกี้เห็นผงอะไรขาวๆชูรสเหรอ
เค เกลือ
เกลือ
ใส่เกลือเข้าไป
ว้าว
ใส่มะเขือ
เกลือมากเกลือ
ไม่รู้
ทำไมใส่เป็นลูกอ่ะ
ไม่รู้ก็ตำให้มันแดง นี่ ไม่รู้สูตรไหนนะ
<laughs>
จำสูตรไม่ได้
แต่ว่าเราตามไม่กินก็อร่อยทุกทีอ่ะ
อร่อยไหม
อืม
อืม ต้ม ต้มแล้วก็มาตำ
อุ่น
มี ผงชูรส
แต่เกลือใส่เลย
บางทีไปตัดต้นไม้นะ เก็บต้นไม้ใส่ถุง
ใส่ไปโลด ผงชูรส
แต่แต่คนชอบ
ผงนัว ผงนัว
นะของนัว
เอ้าเกลือใส่ไปแล้วนี่ ใส่อะไร
น้ำปลานั้นเหรอ
น้ำปลาร้าน้ำปลาร้าหมดแล้วเหรอ
ไม่ได้ใช่ เอาหมด
เดี๋ยววันแม่นี่ว่า
อืม
มันคือตองวันแม่แล้วตาย
เธอลืมเหรอ
ลืม
แล้ว
สิบสอง
เออ
เอาแล้วมันจะอร่อยไหมเนี่ย
วันแม่ต้องไหว้ครูใช่ไหม
อร่อยใส่
เฮ้ยไม่เกี่ยวนี่หว่ามันมันครูต่างหาก
ทำไมก็
ตายแล้วแล้ววันแม่
วันแม่
เออวันแม่นี่ไปไหว้ไหนดีหรอ
สิบสอง
เออ
คุณครูเขายังไม่ได้บอกเลย
ไปไหว้ไหนดี
แม่
ฮะ ต้องเรียกแม่มาไหม
แม่จะว่างหรือเปล่า
ต้องลองเรียกว่าจะมาหรือเปล่า
ฮะ
ต้องลองเรียกก่อนว่าเขาจะมาหรือเปล่า
บอกว่า
ขนาดวันนี้โทรไปหายังไม่
หรือ บอกให้เตรียมเงินไว้เลยพาไปกินเจเมเจอร์น่ะ บอกว่าเก็บเงินมาเลี้ยง เค เอฟ ซี ไอ้นาม
เขาจะมาหรือเปล่าขนาดวันนี้โทรไปยังไม่คุยกับลูก
<laughs> อืม
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวแล้ว
ไปเที่ยวเซ
ไม่คุยกับลูกไปเที่ยว
เว่น
เซเว่นที่ไหนบิ๊กซี
เอาบิ๊กซี
ชิมดู
ไปเที่ยวบิ๊กซี
เป็นไง ไม่มี
แต่ชอบปลาร้ามากกว่า
ไม่ไม่มีปลาร้า
ตัวตลอดเวลา
ผัก
ลืมปลาร้า
ต้นหอมผักชี
แล้วมันบ่ายอะไร
เที่ยงเหรอ
ใบแมงลัก
ลืมซื้อมาวันนี้
ตำไปเลย
มามา
ใส่ไปเลย
มามา
จะได้อร่อย
มามา
ใส่ไปเลย
มามาเชียร์หนู
ตำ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 
เอ๊ะ
เบื่อเว้ยเบื่อ
จะเป็นแบบนี้ แห้งๆนะ
ไม่เปิดไฟดูไหม
อืม
มามาหนูเปิดได้แล้ว
แห้ง แซ่บ เสียดายไม่มีปลาร้า
ไปเอาน้ำมาใส่
นี่ไงนะ
ใส่แล้วก็ไปเอาขวดใหม่มา
เสียดายไม่
ใส่ให้หมด
ใส่อะไรอีกเอาข้าวเหนียวมาตั้ง
ใส่ให้เต็มแก้ว
ข้าวเหนียวอยู่ไหน
อืม
ข้าวเหนียวอยู่นี่
นะ
จำเฮ้ย อืม อืม แซ่บ เอาลอง
ล้นแก้ว
แซ่บไหม
อืม ไปเอาน้ำขวดใหม่มา
มามาดูมาดูตอนกินกัน
นะ ไม่ได้กิน ขอตัวไปกิน
อ่ะ
เอาลงใส่จานแล้วก็เอาของมาวางก่อน
อืม
อะไรเนี่ยนาเปียกหมดไปเอาน้ำมา แล้วเธอจะเอาน้ำเธอไปไหน
อย่างแซ่บ
เอาผ้าไปวางดีๆไป
มาอืม
นี่
ข้าวเหนียว
ว้าว
เองแครอทสุกแล้ว
นั่นขอตัวไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย